การรีบโปะรีบปิดหนี้บ้านอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดถ้าคุณกำลังเป็นแบบนี้ เชื่อว่าหลายๆคนมีความเชื่อว่าการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าปัญหาการเงินไม่ได้เกิดจากการที่คุณเนี่ยมีหนี้นะครับ แต่ว่าปัญหาการเงินมันเกิดจากการที่คุณบริหารจัดการหนี้ไม่ดี ดังนั้นแล้วถ้าสมมติคุณเป็นคนนึงนะ ถ้าหาเงินได้เท่าไหร่ พยายามรีบโปะรีบปิดหนี้บ้านนะครับ ข้อดีคือคุณจะได้บ้านหลังนี้มาเป็นของคุณเร็วมากขึ้นเนาะกับอีกอันนึงนะฮะก็คือคุณจะปลดหนี้เร็วมากขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่ครับ ถ้าสมมติคุณเป็นคนนึงคือไม่มีเงินเก็บเลยนะครับ กับถ้าสมมติคุณมีคนที่จะต้องดูแลอยู่ข้างหลังนะครับ ถ้าหากเกิดเหตุจำเป็นจะต้องใช้เงิน กลับกลายเป็นว่าคุณอาจจะต้องไปใช้สินเชื่อประเภทอื่นๆ ซึ่งหากเปรียบเทียบนะครับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อประเภทอื่นๆ อย่างบัตรเครดิตก็ดีสินเชื่อบุคคลก็ดีกับดอกเบี้ยบ้านนะครับก็ยังต้องยอมรับครับว่าดอกเบี้ยบ้านเนี่ยยังถือว่าต่ำกว่ามากๆเลยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะฮะอย่าลืมวางแผนนะครับที่จะต้องเก็บกระแสเงินสดเก็บเงินนะครับเพื่อทำตามเป้าหมายอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็แบ่งบางส่วนเนี่ยไปโปะหนี้บ้านเนาะนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วการที่คุณเนี่ยจะสามารถประหยัดดอกเบี้ยบ้านนะครับแล้วก็ปลดหนี้ได้เร็วมากขึ้นอีกหนึ่งอย่างที่จะเป็นตัวช่วยสำคัญของคุณก็คือการปรับลดดอกเบี้ยให้ต่ำลงนะฮะก็คือมีตั้งแต่ในเรื่องของการ retention นะครับหรือว่าไปขอลดดอกเบี้ยกับธนาคารเดิมเนาะแล้วก็เรื่องของการ รีไฟแนนซ์ นะครับที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถประหยัดดอกเบี้ยและหมดหนี้เร็วเพิ่มมากขึ้นนะฮะซึ่งหากใครสนใจที่จะ รีไฟแนนซ์ นะครับแล้วก็หาดีลดีๆสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Lumpsum ได้เลยนะครับ Lumpsum จะคัดสรรธนาคารที่เหมาะสมสำหรับคุณมาให้ครับ